มาแล้ววิธีลงทะเบียนรับ สี่พัน บาท มสามสาม เรารักกัน มีลิงก์ให้ใต้คลิปด้วย เดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงทะเบียนกันเลยค่ะ โครงการมสามสามเรารักกันนะคะ ก็เป็นโครงการที่จะสนับสนุนวงเงินช่วยเหลือนะคะ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม จำนวน สี่พัน บาทต่อคนนะคะ โดยจะเปิดลงทะเบียนนะคะ ทุกวันตั้งแต่เวลา หกโมงเช้าถึง ห้าทุ่มนะคะ ตั้งแต่วันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ เจ็ด มีนานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคุณสมบัติกันก่อน คนที่จะได้รับสิทธิ์ในการลงทะเบียนนะคะ ก็ได้แก่บุคคลที่มีสัญชาติไทย เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม หรือเคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ไม่เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิโครงการเราชนะ และไม่เป็นผู้มีเงินฝากรวมทุกบัญชีเกิน ห้าแสน บาท ข้อมูลณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ และถ้าเราได้สิทธิ์แล้วสามารถเข้าร่วมโครงการร้านธงฟ้าที่มีเครื่อง อี ดี ซี นะคะ ร้านถุงเงิน ร้านค้าในโครงการคนละครึ่ง ร้านค้าเราชนะนะคะ และก็ยังสามารถใช้บริการขนส่งที่เข้าร่วมโครงการได้อีกด้วยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมไปลงทะเบียนกันนะคะ ถ้าเรามีคุณสมบัติตรงตามนี้ก็สามารถไปลงทะเบียนและได้รับสิทธิ์แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูวิธีการลงทะเบียนกันเลย วิธีค้นหาเว็บไซต์ง่ายๆนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็เข้าไปที่ Google บนมือถือของเรานะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ในช่องค้นหาเราก็พิมพ์คำว่ามสามสามเรารักกัน ดอท คอม นะคะ หรือถ้าใครไม่อยากค้นหาให้มันยุ่งยากนะคะ ใต้คลิปนี้นะคะ มีลิงก์นะคะ เข้าไปที่ใต้คลิปนี้แล้วจิ้มที่ลิงก์นะคะ เข้ามาที่หน้าของเว็บไซต์ได้เลยค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ กดไปที่ปุ่มสีแดงที่มันมีข้อความว่าประชาชนลงทะเบียนใหม่นะคะ กดเข้าไปได้เลย กดเข้ามาแล้วนะคะ เราจะมาเจอกับหน้านี้นะคะ เป็นหลักเกณฑ์และเงื่อนไขและก็ความยินยอมนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างสุด ติ๊กในช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะคะ แล้วกดยืนยันอ่านให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ก็จะเข้ามาสู่หน้ากรอกข้อมูลนะคะ ข้อมูลที่ต้องกรอกก็มีคำนำหน้านะคะ เราสามารถเลือกได้จากสามเหลี่ยมเล็กๆด้านข้างนะคะ ชื่อภาษาไทยนะคะ ส่วนในช่องชื่อกลาง ใครไม่มีชื่อกลางก็ไม่ต้องใส่นะคะ ส่วนที่เหลือนะคะ ก็จะเป็นข้อมูลบัตรประชาชน เลขหลังบัตรประชาชน วันเดือนปีเกิด จังหวัดที่พักอาศัยในปัจจุบันนะคะ แล้วก็เบอร์โทรที่ติดต่อได้นะคะ ก็ให้ใช้เบอร์โทรปัจจุบันนะคะ ที่เราใช้สำหรับ ส่งเลข โอ ที พี นะคะ ใช้ หนึ่ง คนนะคะ ต่อ หนึ่ง เบอร์เท่านั้นนะคะ และในส่วนของอีเมล ถ้าไม่มีนะคะ ก็ไม่ต้องใส่ เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้กดปุ่มลงทะเบียนด้านล่างนะคะ เมื่อกดลงทะเบียนแล้วนะคะ ก็จะกลับมาที่หน้านี้นะคะ ทุกคนไม่ต้องตกใจ หน้านี้นะคะจะเป็นให้เรานะตรวจสอบข้อมูลการลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะคะ ก็คือให้เราเลื่อนลงมาตรวจสอบข้อมูลนั่นเองนะคะ ว่าข้อมูลเราถูกต้องหรือไม่นะคะ ถ้าถูกต้องก็ให้กดตกลง ระบบนะคะก็จะให้เรากรอกหมายเลขรหัส โอ ที พี นะคะ เดี๋ยวจะมีข้อความเข้ามาเราก็นำเลขจากข้อความนะคะ มาใส่ที่ช่องนะคะ แล้วกดยืนยัน โอ ที พี ค่ะ กรอกรหัส โอ ที พี เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ลงทะเบียนสำเร็จนะคะ เป็นอันเรียบร้อยเนาะ โปรดตรวจสอบผลการสมัครได้วันที่ สิบห้า มีนานะคะ ที่เว็บไซต์นี้เช่นกันนะคะ เพื่อนๆ ใครทำได้แล้วนะคะ ก็มาแชร์หน่อย ใครติดขัดอะไรนะคะ มาคอมเมนต์ถามกันไว้ได้ มีความคิดเห็นอย่างไรกับโครงการนี้นะคะ มาแชร์ความคิดเห็นกันค่ะ ฟังคลิปนี้จบแล้ว และถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆท่านอื่นได้ฟังด้วยกัน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟัง และก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ